นี้ปิดท้ายกันที่นักข่าวพลเมืองนะคะ ปีนี้ปี 2552 ครบรอบ 600 ปีของวันประสูติการของพระญาติโลกราช หรือที่คนไทยคุ้นกันในชื่อพระเจ้าติโลกราชนะคะ เป็นพระราชบุตรของพระยาสามฝั่งแกน กษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินล้านนาค่ะ ทางชมรมปักกฐินล้านนาหรือว่าปฏิทินล้านนา ก็ต้องการนำเสนอเรื่องราวเพื่อนำเสนอพระเกียรติคุณของพระองค์ให้แก่ชนรุ่นหลังได้รับทราบติดตามจากนักข่าวพลเมืองเหนือค่ะ
เป็นประจำกู้ปีที่เมื่อขึ้นศักราชใหม่ ชมรมปะกะตือล้านนาจะได้จัดทำปฏิทินหรือว่าปะกะตืนที่มีรูปแบบการนับวันตามความเชื่อเก่าแก่ แจกจ่ายแก่คนพื้นเมืองที่นี่ โดยปีนี้ชมรมได้เลือกที่จะนำภาพของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ล้านนามาเป็นแบบในปฏิทิน คือภาพจำลองพระญาติโลกราช กษัตริย์ล้านนาองค์ที่ 11 เพราะอยากจะให้คนได้รู้กันว่าปีนี้คือปีที่ครบรอบ 600 ปีชาติกาลหรือปีเกิดของพระองค์
นี่เป็น ภาพของพญาติโลกราชนะครับ เครื่องทรงนี้ก็เอามาจากรูปปูนปั้นเทวดาที่อยู่รอบเจดีย์เจ็ดยอดที่วัดเจ็ดยอดนะครับหรือวัดมหาพุทธารามจังหวัดเชียงใหม่
นอกจากปักกะทืนแล้วยังมีไดอารี่เล่มน้อย ที่มีรูปพระญาติโลกราชประทานสารให้หมื่นด้านพระคตผู้สร้างอารามวัดเจ็ดยอด และยังมีภาพพระญาติโลกราชกำปั๊บสาหรือว่าใบลาน ที่เขียนว่าไตรปิฎกเพราะบางตำราเชื่อกันว่า พระญาติโลกราชผู้นี้อาจเป็นผู้สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ของโลกที่วัดเจ็ดยอดแห่งนี้ พระญาติโลกราชทรงสร้างวัดหลายวัดในเจียงใหม่ที่สำคัญคือวัดโพธารามกับว่าวัดเจ็ดยอด ที่มีเจดีย์ยอดตั้งอยู่บนเรือนท่าสี่เหลี่ยม เหมือนมหาโพธิ์เจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย
จุดเด่นของพระองค์ท่านจะมีเรื่องของการขยายอาณาเขต ในยุคของมังรายเนี่ยไม่เป็นการแผ่อาณาเขตจาก เชียงรายลงมาเชียงใหม่ สร้างเมืองเชียงใหม่ แต่ติโลกราชเนี่ย แผ่ไปถึงเมืองแพร่เมืองน่าน12 ปันนา ไทยใหญ่ และไปตั้งประจันรบกับ ไอ อยุธยาที่พิษณุโลกได้18 ปี
ปี 2552 นี้นอกจากจะครบรอบ 600 ปีชาติการพระญาติโลกราชแล้ว วัดเจ็ดยอดแห่งนี้ยังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงตย นักประวัติศาสตร์ล้านนาเลยอยากจะให้เมืองเจียงใหม่ ได้จัดงานเฉลิมฉลอง 600 ปีชาติการพระญาติโลกราชให้ยิ่งใหญ่ เหมือนได้เกยฉลองเมืองครบ 700 ปีมาแล้ว การที่นำรูปของพญาติโลกราชมาจัดทำเป็นปะกะตืนก็ถือเป็นหนึ่งในความพยายามและหวังว่าจะมีเสียงตอบรับร่วมกันยะฮื้อปีสำคัญของพระองค์ท่านมีความหมาย นักข่าวพลเมืองเหนือรายงานเจ้า
ส่วนเรื่องการเมือง